ครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับที่วางอยู่นี้เป็นคันเบ็ดตกปลานะครับเป็นคันมาจากญี่ปุ่นเลยนะก็มาพร้อมรอกเลยครับ ก็ยาวก่อนสไลด์ก็ยาวอยู่ที่40 เซนครับ เป็นคันสไลด์ครับ เดี๋ยวดูด้ามนะด้ามเป็น ตรงนี้เป็นโอ้โหสีทองเป็นโลหะนะครับดูจะแข็งแรงนะ ตรงนี้เป็น ลักษณะเป็นแบบนี้ครับ ยาวอยู่ที่นะครับเป็นยี่ห้อนี้นะ River Kiss นี่ครับเป็นคาร์บอนสปิน ยาว6 ฟุตครับ6 ฟุตแต่ผมวัดมันยาวได้ 1.70 เมตรครับ 1.70 เมตรเซนนะ มันไม่ถึง6 ฟุตดีประมาณเกือบเกือบ6 ฟุตนะครับขาดอีก10 เซน ก็ไกด์เป็นแบบนี้ครับ ไกด์มีทั้งหมด6 ตัว เดี๋ยวไล่ไปทีละข้อครับ ตัวแรกนะ ตัวที่สอง สาม นี่ครับด้านปลายเป็นสีเขียวนะ ไกด์ก็สามารถปรับให้มันตรงกันได้ครับ ก็เดี๋ยวหดไว้ก่อน ก็สภาพโดยรวมก็ยังดู ใหม่อยู่ครับ ก็ขายเลยแล้วกันครับขาย260 บาทครับรวมส่งครับใครสนใจก็ทักแชทสอบถามได้นะ เป็นคันสั้นๆครับพกพาสะดวก